สวัสดีครับผมบอลจาก Patteerait นะครับ วันนี้มาดู FORD MUSTANG กันบ้างว่าเจ้า FORD MUSTANG เนี่ย คนที่ใช้อ่ะเขาเลือกกล้องอะไรในการติดกล้องติดรถยนต์ คันนี้เขาเลือกกล้อง 70mai A810 เป็นกล้องหน้าและกล้องหลังด้วย กล้องหน้าให้ความละเอียดแบบ 2K กล้องหลังให้ความละเอียดเป็น Full HD นะครับ กับ FORD MUSTANG คันนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าให้ใช้สายบันทึกตอนจอดแบบ 24 ชั่วโมงด้วย เพราะต้องการ safety ระบบของกล้องมีมาแล้ว เราต้องการให้ระบบมันทำงานได้แบบเต็มที่ full up กันไปเลย ระบบบันทึกตอนจอดของกล้องรุ่นนี้คือกล้อง 70mai A810 ตัวนี้ถือว่าเป็นกล้องเรือธงของทาง 70mai เลย กล้องตัวท็อปแล้ว ฟังก์ชันที่มีสำหรับบันทึกตอนจอดไม่ท็อปได้อย่างไร ส่วนเรื่องการบันทึกเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟัง ตอนนี้ไปดูการติดตั้งกันก่อน เจ้า FORD MUSTANG คันนี้นะครับ เมื่อเราเลือกการติดตั้งแบบใช้สายบันทึกตอนจอดหรือสาย UP03 แล้วเนี่ย เวลาเราติดตั้งก็ต้องใช้ fuse tap เข้ามาเป็นส่วนประกอบในการติดตั้ง คราวนี้ก่อนจะใช้ fuse tap ในการติดตั้งเนี่ย เราต้องดูก่อนว่าเราจะใช้ fuse box หรือฟิวส์ของรถตัวไหน ก็เปิดคู่มืออันดับที่ 1 นะครับ ไม่ว่าเราจะเก่งมาจากไหนก็ตาม ควรดู Introduction ก่อนก็คือเปิดคู่มือดูก่อนว่าตำแหน่งของฟิวส์แต่ละตัวทำงานยังไง เราจะได้เลือกใช้ไม่ผิดตัวและไม่เป็นการสร้างปัญหาให้กับเจ้าของรถด้วย เมื่อเราทำชุด field tap เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปของเราคือการติดตัวกล้องนะครับ ดังนั้นเวลาเราติดตัวกล้องในปัจจุบันเราจะติดทางฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อไม่ให้ไปรบกวนคนขับ หรือเราจะติดด้านใต้ตัว กรอบของกล่อง ADAS หรือ T-Box ตัวนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความถนัดของคนขับนะครับ แต่ว่าใน 80% ที่ติดเนี่ยติดฝั่งซ้ายทั้งหมดนะครับ เพราะว่าคนขับไม่ต้องการดูต้องการให้กล้องบันทึกเหตุการณ์จากหน้ารถนะครับ ตัวนี้ 4K นะครับ 70mai A810 4K ใช้สาย Hardwire Kit ติดบนรถสปอร์ตนะครับ ติดบน Ford Mustang เมื่อเราติดตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อย ก็อยู่ในขั้นตอนการเก็บสาย ทางนี้เราก็จะเก็บสายไปด้านที่เราทำ field tap นะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไม่ให้ขัดการทำงานกับระบบของรถ ระบบกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนทดสอบก็มาถึงละ เราต้องทดสอบระบบที่เราเติมเข้าไป เราใส่ Hardwire Kit เราต้องทดสอบระบบ Hardwire Kit นะครับ เดี๋ยวเรา on ระบบรถแล้วเช็คระบบของ Hardwire Kit ก่อนว่าตัว Hardwire Kit ที่เราใส่ให้กล้องเนี่ยทำให้กล้องทำงานตอนจอดรถครบทุกเมนูหรือเปล่า ระบบบันทึกตอนจอดของกล้อง 70mai A810 นะครับ ก็จะมีด้วยกัน 3 ระบบคือ 1. จับแรงกระแทก เวลาเราจอดรถดับเครื่องมีอะไรมากระแทกรถ กล้องจะติดขึ้นมาบันทึก ระบบที่ 2 คือระบบ Motion Detect นะครับ อันนี้เป็นการจับความเคลื่อนไหวทั้งด้านกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ เวลาเราจอด และระบบที่ 3 เป็นระบบ Time Lapse ตัวนี้จะบันทึกตลอดเวลา แต่จะบันทึกเฟรมสั้นๆ 1 วินาทีถ่าย 1 เฟรมเอาไว้ เวลาเรามาดูวิดีโอจะเสมือนกับกอเดินหน้าเร็วๆ แต่มันจะเก็บเหตุการณ์ครบทุกเหตุการณ์ตอนที่เราจอดรถ เมื่อติดตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเก็บสายที่มาทางฝั่งคนขับนะครับ ตัว Ford Mustang นะครับ พื้นที่ด้านบนอ่ะ มันน้อยนะครับ ไม่สามารถที่จะใส่ ตัวท่ออ่อนเข้าไปได้ พอใส่ท่ออ่อนเข้าไปแล้วมันจะทำให้ ผ้าหลังคาตำแหน่งตรงคนขับเนี่ยปูดออกมา ดังนั้นก็จะใช้แค่เทปผ้าหุ้มสายทั้ง2เส้นเอาไว้นะครับ แล้วก็เดินสายเก็บสายให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเก็บชุดสายชาร์จด้านหน้า แล้วก็เดินสายไปยังกล้องหลังนะครับสำหรับรถสปอร์ตนะครับ กล้องหลังเนี่ยมันจะติดได้แหละ แต่ว่าพื้นที่การทำงานมันจะค่อนข้างแคบ เราต้องขยับเบาะแล้วมุดเข้าไปทำด้านในนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดในบางส่วน แต่ถือว่าติดตั้งได้นะครับ รถเราจะเป็นรถสปอร์ต รถซิ่ง รถหรูอะไรก็ตาม มีกล้องไว้ปลอดภัยกว่าครับ ในการเก็บสายกล้องหลังนะครับ ก็จะค่อยๆเดินลอดใต้ตัวม่านแอร์แบ็กไปนะครับ ก็คือให้มันอยู่ใต้ม่านแอร์แบ็กเวลาทำงาน มันจะได้ไม่มาขวางการทำงานซึ่งกันและกันนะครับ แต่ว่าใครที่กลัวว่าสายมันจะไปขวางทำให้แอร์แบ็กไม่ทำงาน อันนั้นให้ละความคิดอันนั้นเอาไว้ก่อน และดูตัวยางกันลมนะครับที่ผมดึงออกมา ยางมันเส้นใหญ่ขนาดนี้แอร์แบ็กมันยังดีดออก ดังนั้นอย่าไปกังวลมากนะครับ ในส่วนของการเก็บสาย แค่เราไม่เอาสายไปมัดหรือไปพันรอบตัวแอร์แบ็กหรือตัวม่านแอร์แบ็กเนี่ยให้มันทำงานได้ยากขึ้นแค่นั้นพอนะครับ แล้วก็เก็บสายให้มันมีระเบียบมากที่สุด ไม่ใช่แค่ยัดไว้ใต้ปีกยางเท่านั้น พอเวลาเราใช้ไปสักพักหรือลูกค้าใช้ไปสักพักเนี่ยสายมันก็จะหลุดออกมา ขั้นตอนนี้เป็นการเดินสายมายังตัวกล้องหลังนะครับ การเดินสายกล้องหลังกับทางรถสปอร์ตนะครับ ก็เข้ามาทำด้านในนี่แหละ แล้วก็ติดตั้งกล้องแบบปกติเลย ไม่มีอะไรที่พิสดารไปกว่ากล้องรถธรรมดานะครับ แล้วก็เราก็ใส่ตัวกันรอยทำความสะอาดกระจกด้านหลัง แล้วก็ปรับมุมตำแหน่งกล้องให้เรียบร้อย เมื่อติดกล้องหลังแล้วเราก็เก็บสายนะครับ ขั้นตอนการเก็บสายก็วางแผนไปว่าเราจะเก็บสาย กล้องหลังที่เหลือเนี่ยไปไว้ตรงส่วนไหนนะครับ เพื่อให้มันง่ายต่อการแก้ปัญหา หรือมันไม่เกะกะขวางทางเวลาที่ระบบของรถทำงาน เท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการติดเจ้ากล้อง 70mai A810 ตำแหน่งของกล้องด้านหลังนะครับ ก็จะติดตรงนี้ 70mai A810 นะครับ เขาจะให้กล้องหลังมาเป็น RC12 นะครับ แตกต่างจาก 70mai A510 ถ้าเป็น A510 เขาจะให้กล้องด้านหลังมาเป็น RC11 นะครับ ตัวนี้เป็น RC12 กล้องหลังของ 70mai A810 รองรับระบบ HDR ด้วยนะครับ แต่เราต้องเปิดระบบการทำงานนะ ตัวนี้ติดตั้งตรงนี้เลยของ FORD MUSTANG นะครับ พอเราติดตั้งแล้วเนี่ยมองจากข้างนอกอะสบายเลยมองไม่เห็นกล้องด้วยว่าเราติดกล้องไว้ตรงไหนนะครับ ขับไปไหนก็ปลอดภัยโชว์ใครก็ได้เพราะว่ากล้อง 70mai รูปทรงสวยมากนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจกล้อง 70mai A810 นะครับ ก็สามารถทักทางร้านทักไลน์มาได้นะครับ หรือจะเข้ามาติดตั้งหน้าร้านก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปการติดตั้งกล้องติดรถยนต์สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ